เสือ สภาพเจ้าเสือครับ ไปเล่นโคลนที่ไหนมาไม่รู้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาบ่อราคา แปดร้อย บาทนะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านป่าสักขวาง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ บ่อนี้เราเคยสูบไปแล้วนะครับ เมื่อน่าจะช่วงต้นต้นปีนะครับ ตอนนั้นปลาไหลเยอะนะครับ แล้วครั้งนี้ก็เจอน้ำท่วมไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ แปดร้อย บ่อนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ จะมีปลามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ เนี่ยครับ ตั้งเครื่องก่อนนะครับ เอาท่อเอาอะไรลงนะครับ
มาเถอะ ใจไม่ถึง ตัวเป็นเด็กว่าคิดว่ามา
นี่นะครับ หอยลูกใหญ่ๆเลยครับ ลูกเท่าเหรียญห้าบาทนะครับ
หอยราชดาอันนี้หอยเชียงราย
ครับ เริ่มจากแผ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปาร์ตี้ ถังไว้ข้างๆก็ได้
ซิลิโก
หาทั่วๆหาทั่วๆน้องเวียข้างหลังนั้นไม้เหรอ
เนี่ยใช่ครับ
อ๋อ แผ่นที่สองก็ยังไม่เจอนะครับ ฮะ ไอ้ยะ มาแล้วว่ะตัวแรก โอ้ไซส์สวยซะด้วย
โนยะโนยะ
โอ้โห เนี่ยหาไม่ทั่วไงเมื่อกี้หาไม่ทั่วไง
เหยียบโดนเหยียบโดน
นี่ เอาเอาเอาลองหาดูสักหน่อย ลองหาดูสักหน่อย
เหยียบโดนแล้วก็ออกมา
มันต้องหาดีๆอะปลาไหลนี่ นะถ้าไม่มีก็มาทางนี้เลย
เห็นไหมครับตัวแรกครับเปิดก่อนได้เปรียบ
น้องเวียนะครับแต้มเอาไปแต้มหนึ่ง ที่หาดีๆแผ่นนี้ไม่ค่อยหนา น่าอยู่อยู่ อ่ะหาดู
อ่า
มาแล้วครับตัวนึงไซส์ไม่ค่อยใหญ่ เอา โอ้ เอออะไรอะไร ใช่เหรอ
ครับ
นี่นี่นี่ข้างหน้าที่มีน้ำอ่ะ
นี่เหรอ
เอาหาดูหาดู
อะไรจ้ะหรอ
โอ้ไปไหนแล้วโอ้โอ้สายงาม
เดี๋ยวให้ลงน้ำหน่อย
อะไรจ้ะไง ผมใส่มึงเชื่อกูดีฮะ
ตื่นกล้องนี่หว่าพวกนี้ไม่ได้จับนานไหนดูหน่อยครับ
อะไรจ้ะไง
อืมอืม
ไอ้ยะ สายงามครับ สายงามสายงามปลาช่อนตัวแรก
เดี๋ยว
นี่
อ่าแล้วก็มาดึงต่อ
คนละแต้มละคนละแต้มละ
เฮ้ย
ขอแบบเมื่อกี้สักห้าสิบตัว มามามาพระราชาอย่านั่ง ไอ้นี่ โอ้ใช่ว่ะที่ไปจับเร็ว นั่นที่ปลายหญ้านั่นน่ะ จับให้อยู่นะจับให้อยู่นะ
มันยังไม่เห็นเลย
哎，可以啊。
ไซโลป่ะ
Rồi, không ai xem đi, không ai xem đi. Không ai xem, không ai xem, không ai xem.
ไอ้ ยะ ตัวเกือบโลไว้เฮ้ยผอมไปนิดนึง
Chứ chưa ngã xỉ các mẹ.
ไหนดูหน่อยครับ โอ้ตัวผอมนะ ลดได้อยู่ ผอมแห้งไงมันก็เลยหนีไม่รอด
เตี้ยลงอ่ะเตี้ยเลย
哈，我个的。
อ่ะ ไปพระราชา โอ้รอบนี้บะหมี่เย็นเนาะ <laughs> โอ้ใช่ใช่ใช่เอา นี่นี่ อืมสวยงามสวยงาม ใช้ได้ใช้ได้ มันหู้ว่าเขาจมมันก็เลยออกมาฮือ <laughs>
เอาเอา
ฮะ โอ้
ผมไม่อยาก
<laughs> นึกว่างูดิ
ไม่ได้จับนานเลย
ไม่ได้จับงูนานเหรอ
มา ปลาไหลมีน้อยมากนะครับน่าจะรวมๆกันน่าจะไม่ถึงโลครับ ปีที่แล้วเราได้เยอะมากนะครับบ่อนี้ แต่รอบนี้ไม่ได้เลย ไป เดี๋ยวเราจะไปลุยตรงนั้นครับตรงนั้นเป็น เป็นน้ำนะครับเป็นแหล่งรวมปลาครับ เมื่อกี้เห็นมีปลาในปลาอะไรอย่างนี้อยู่ครับ อ้าวจับปลาบึกเลย อาโลปลานิลไซโล ดูหน่อยพ่อหนุ่ม
พูดหน่อยวะ
อาโลปลานิลไซโลครับ โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่ ใช่นี่ตัวนี้ก็ใหญ่นี่ ชนแล้วชนแล้วชนแล้วหนี
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
ใช่ตัวใหญ่อะ
ไอ้เดี๋ยวที่มาไม่เสียรู้เนี่ย
ว้าว
ได้ถูกไหมเจ๊
โอ้ตัวโลนะเนี่ยใหญ่มาก โอ้ย เอา เก็บใส่เก็บใส่ อืม จับปลาบึกเลย จับเป็นเปล่า อ่าลหัวกับหาง
นั่นนะ
จับหัวกับหาง ค่อยๆจับค่อยๆจับหัวกับหาง อืมไม่ได้กินแล้ว
เอาติขโมย
อ๋อโลอ๋อโล ไปจับนั่นเลยปลาในปลาใน ไหนอุ้มโชว์หน่อย โอ้ตัวงามตัวงามโอเค ไปใส่นู่นเลย นู่นนู่นนู่น
แล้วปลาบึกใส่แนบ
ปลาบึกปลาบึกไปใส่บ่อนู่นเลย ปลาบึกเจ้าของเขาจะเอาคืนนะครับ ไซส์โลโลครึ่งครับโลครึ่งสองโล
ไม่ปล่อยอ่ะ
อืม ปลาบึกไปใส่บ่อนู้นเลยนะ พ่อได้ปลาบูครับโอ้ตัวแรกของบ่ออืม มามาเอาในบ่อนี้ก่อน นี่ตักครับตักตักตัก ครับ อ๋อตัวนี้ไซส์งามครึ่งโล อืม อ้าวโธ่ ที่หลานครับโอ้โหปลาเยอะ อาโล ตรงนี้ปลาเยอะครับ นี่ อู้ อู้ อาโล เปิดฝาเลย อืมต้องเอาไปเทละ เยอะเกิน ฮะ พอได้ ได้ปลาบูอีกแล้วครับ อืม สุดยอดสุดยอด ไอ้ยะ เจ๋งว่ะ
打个罗的名啊，也就打个打枪。
โน่น อ๋อ พอได้ปลาบูอีกแล้วครับ ปลาดุกปลาดุก
Baju banyak lu semua.
ตอนแรกเราคิดว่าบ่อนี้ปลาไหลจะเยอะนะครับเพราะว่า ครึ่งบ่อฝั่งนู้นเป็นเป็นหญ้าหมดเลยนะครับ ปีที่แล้วเราสูบนี่คือได้ปลาไหลเยอะมากแต่ว่า ปีนี้ ปลาไหลไม่มีเลยครับรวมๆกันน่าจะไม่ถึงโลนะครับ ส่วนในน้ำนี่ก็จะเป็นพวกปลานิลปลาใน ปลากระดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะให้ดูปลารวมนะครับ รวมแล้วมีเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับเจ้าเสือ นอนสบายอยู่ที่ใต้ต้นไม้นะครับ เสือ พอดีว่า แถวๆนี้มันมี และนี่ก็คือปลาของเรานะครับ อันนี้ปลานิลเล็กนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปลาใน ปลาช่อนปลาดุก ปลารวมนะครับ ปลาบู่ก็มีครับ ปลานิลก็มีนะครับ ปลานิลตัวใหญ่ก็มีครับนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตัวไซส์โลสองตัวนะครับ มีคนซื้อไปแล้วครับ แล้วก็หอย หอยนะครับ ก็ดูหลายตัวนะวะ